เอาหลังจากคู่นี้นะครับสิบเจ็ดกับสิบหก เอาพร้อม สนามพร้อม เอาเอาดู co-driver ใครเร็วกว่า เอาเอาโอ้ออกพร้อมกันเลยเอาเอา ใส่ belt ก่อน เอาเท้าเกรัดยางออกมาก่อนเอาเอาเท้าเกรัดยางเอาสะท้อนเอาเอาเอาระวังระวังน้องๆระวังอยู่บนเนินระวังเอาเอา เอาเอาใส่เกียร์ four wheel แล้วยัง เอา เอาเอา เท้าเกรัดยางไปแล้วไปแล้วเอาเข้าโค้งแล้ว โอ้ โอ้ยลุด ลุด โอ้ หลุดเลยโอ้ ห้าล้อเหลือสี่ล้อ เอาเอาเดี๋ยวไปได้เว้ยไปทำด้วยเอา เอาเอา โอ้ยโอ้ยเท้าแก่ยางสะท้อนรอยอย่างแรงเออเอาเอาโย เอาสี่ล้อยังมาได้เลยเอาล้อนึงตกไปแล้วเออเอาเอา เอาให้ไปเก็บล้อด้วยก็ได้เว้ยเอา เอาโดนหนึ่งหลักยางสเปรย์เลยหล่นใจ เอาเออ เอาโคไดเวอร์ ไปเก็บยางสเปรย์ด้วย โน่นยางสเปรย์ตกอยู่ที่โน่น อ่าโดนหลักไหมกรรมการโดนหลักไหมยางสเปรย์ ไม่มีนะ โคไดเวอร์วิ่งไปเก็บยางสเปรย์ด้วยโน่นตั้งอยู่บนเนิน
ต้นเว้นยังไม่เว้น
เนินกวางริมปลาดู
ไม่เลย
สงสัยตัวยิงล็อกข้างหน้าไม่เข้า